โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับ ติดตั้งโปรแกรม LD Player นะครับ เป็นโปรแกรมจำลอง Android นะฮะสำหรับเล่นเกมในมือถือนะครับ หรือว่าเล่นเกม Free Fire นั่นเองนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาที่ Google นะครับผม โอเคแล้วเราก็พิมพ์ครับ th.ldplayer.net นะฮะ อันแรกเลยครับ โปรแกรมจำลอง Android บน PC นะฮะ โอเค พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราโหลดอันนี้นะฮะ LD Player 4 นะฮะ กดคลิกเข้าไปครับ เขามีเขียนไว้บอกนะครับ น้ำหนักเบาและมีประสิทธิภาพสูง มันก็เป็นโปรแกรมที่น้ำหนักเบาจริงนะดีกว่า BlueStacks เยอะเลยนะครับ ที่ผมลองใช้มานะ โอเค นี่เขาจะมีให้เราเลือกเซฟนะครับ ว่าเราจะเซฟไปที่ไหน หรือเราจะกด run ไปเลยนะครับ โอเค ผมก็จะกดที่ run ไปเลยกัน ก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งเลยนะครับติดตั้งโดยเร็ว แล้วก็การติดตั้งที่กำหนดเองว่าเราจะติดตั้งไว้ที่ไหน อันนี้ก็คืออยู่ในไดรฟ์ C นะครับผม LD Player นะครับ โอเค ผมก็กดติดตั้งตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็กดลองเลยโอเค พอเข้ามาก็เราก็กดไปที่ Store เลยนะฮะโหลด Free Fire นะครับผม กดติดตั้งแอปเลยครับ นี่ก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้เนาะ นี่เราก็ลงชื่อไปนะฮะ โอเค เมื่อเราลงชื่อแล้วนะครับ ให้เรากดยอมรับไปนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราสำรองข้อมูลนะครับ อันนี้เราก็กดว่าไม่นะครับ เราเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวก็ยอมรับไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเปิดเกมนะฮะ นี่เราก็กดยืนยันไปนะ เราก็มาล็อกอิน Facebook นะครับผมโอเค เรากด F11 นะฮะ ให้มันเต็มจอนะครับ แล้วก็ภาพ ตอนนี้ภาพเห็นไหมภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะฮะ ให้เรามาปรับภาพกันก่อนนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ปรับเป็นขั้นสูง สว่างมาก frame rate ขั้นสูง ตกลง Shadow เปิด โหมดเงานะฮะ Shadow ตอบสนองอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาปรับนะครับ แล้วก็ตอบสนองปรับไปเลยก็ได้ครับผมใช้ มองรอบๆเป็น100นะฮะ พวกนี้ก็ ปรับสูงๆไว้นะครับมี AW นะที่เป็นดั้งเดิมนะครับ ควบคุมอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาปรับแล้วกันฮะเราก็มาดูกัน โอเคพอเราตั้งค่าเสร็จนะครับให้เรากด F11 นะครับแล้วก็ รีเกม1ครั้งนะฮะ เปิดเกมเข้ามาใหม่ครับ โอเคแล้วเราก็มาตั้งค่าที่ตัวโปรแกรม LD Player นะครับกดที่ ขีด3ขีดมุมบนขวานี่นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าซอฟต์แวร์นะครับ ตรงนี้นะฮะให้เราเลือกเป็นโทรศัพท์นะครับ นี่นะโทรศัพท์ 1080 คูณ 1920 อันนี้เป็น DPI 480 นะครับให้เลือกอันนี้ไปนะฮะ แล้วก็มาตัว CPU นะครับ4 คอนะฮะอันนี้เขาแนะนำให้เป็น4นะครับคือ ของใครที่มีเขาเรียกว่าอะไร8 คออะไรเงี้ยก็4นะครับหรือใครที่ต่ำกว่านั้นก็เป็น3 2แล้วแต่อันนี้คือตามแนะนำของโปรแกรมก็คือ4นะฮะ ส่วนแรมนะครับใครแรม8ก็เป็น เนี่ย3,072เนี่ยครับใครที่แรมเยอะกว่านั้นก็เป็น4,000อันนี้นะอันนี้คือแนะนำเราก็เอาตามที่เขาแนะนำมานะฮะ ส่วนตัวล่างนะครับการจัดการดิสอันนี้ เราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับผมการตั้งค่าโมเดล อันนี้เป็น เหมือนเป็นรุ่นโทรศัพท์นะฮะ Preset Model นี้ให้เราเลือกรุ่นนะครับ อันนี้เราก็ ไม่ต้องเลือกครับก็แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็มาต่อไปการตั้งค่าเกมนะครับ การตั้งค่าเกม FPS 60 อันนี้เราก็เปิดเป็น120นะฮะ แล้วก็กดยืนยัน ตัวเลือกขั้นสูงเปิดการซิงค์แนวตั้งเพื่อป้องกันไม่ให้ หน้าจอแสดงภาพฉีกขาดเหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพสูงอันนี้เราก็กดติ๊กถูกไป อันล่างนี่เป็นของ PUBG Mobile นะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะฮะ การตั้งค่าเสียงไมโครโฟนอันนี้ไมโครโฟนของผมเป็นอันนี้นะครับ ของใครใช้อะไรก็จำชื่อไมค์ไว้แล้วก็ กดติ๊กไปนะครับผมส่วนลำโพง ของผมก็เป็นของอันนี้เป็นลำโพงหน้าจอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลำโพงของอะไรอันนี้ผมใช้เป็น USB นะฮะ แล้วก็การตั้งค่าเครือข่ายก็ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรนะฮะ อื่นๆก็หมุนหน้าจออัตโนมัติเปิด root เปิด แท็บ mobile เปิดโอเคก็ตามนี้เลยนะฮะภาษาไทยโอเค เราก็กดบันทึกไปครับ แล้วก็กด restart ตอนนี้นะฮะ โอเคภาพก็สวยอยู่นะครับ ทีนี้เรามาตั้งค่าปุ่ม แบบ ตั้งค่าปุ่มเราก็เข้าไปที่ควบคุมนะครับแล้วก็ กดปรับแต่งปุ่มนะฮะ กด F11 ครั้งหนึ่งนะครับแล้วกดที่ รูปคีย์บอร์ดด้านขวานี้นะครับตรงมุมนะฮะปึ๊บ เขาก็จะมีปุ่มบอกเรานะครับว่าเราจะตั้งค่าอะไรยังไง อย่างผมนะผมก็จะตั้งปุ่มวิ่งนะครับเป็นปุ่ม G นะฮะ แล้วก็เปิดกระเป๋าเป็นแท็บอันนี้ผมใช้เป็นปุ่ม V นะครับเติมยานะฮะ ระเบิด หรือ iWall นะผมใช้เป็นปุ่มชิปนะครับ แล้วก็มีปุ่มเก็บของ อันนี้ผมจะใช้เป็นปุ่ม F นะครับเก็บของ ก็ปุ่มนี้ก็เปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นไปก่อนเปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็นปุ่ม Y ไปก่อนก็ได้อันนี้มันจะเปิดปุ่มซ้ำกันไม่ได้นะฮะ ใช้เป็น F Y ซ้ำ Y อยู่นี่กา Y ทิ้งไว้ครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าปุ่มอะไรเพราะมันยังไม่ขึ้นนะบางทีเป็นปุ่มขึ้นรถหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไว้ตรงนี้ก่อน นี่ spacebar ถูกต้องปุ่ม C นั่งนอนปุ่มยิง คลิกซ้ายเพื่อยิงถูกต้องคลิกขวา scope นะครับ แล้วก็เปิด skill ผมใช้เป็นปุ่ม Q นะฮะ อันนี้ก็ใช้เป็นปุ่ม T ปุ่ม T มาติดกับตัวนี้กาตัวนี้ทิ้งไป ปุ่ม T โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใช้อันนี้เป็นเลข2อันนี้เป็นเลข3อันนี้เป็นเลข1ผมใช้แบบนี้อยู่ ส่วนปุ่มขึ้นรถหรือว่าโหนสลิงขึ้นรถลงรถโหนสลิงดีดตัวต้องไปตั้งตอนที่อยู่ตรงเครื่องดีดครับเพราะว่ามันจะมีปุ่ม ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ โอเคอันนี้เราก็กดบันทึกไปก่อนอันนี้ก็คือว่าแสดงคำแนะนำเกี่ยวกับการควบคุม แสดงรายละเอียดปุ่มอันนี้คือถ้าเราปิดตัวนี้ก็คือจะปิดปุ่มไปทั้งหมดเดี๋ยวกดบันทึกไปก่อนนะฮะ โอเคแล้วก็บันทึกอันนี้ ส่วนปุ่มยิงซ้ายเนี่ยให้เรากดแสดงตลอดนะครับ ช่วยเล็งเปิดยิงซ้ายแสดงตลอด เปลี่ยนอุปกรณ์ด่วนอันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้รีโหลดด่วนไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแล้วก็ AWM ก็กดค้างเพื่อยิง ควบคุมรถให้ปรับเป็นมือเดียวนะครับ พุ่งเปิดเทคนิคลับค่าเริ่มต้นเปิดแบบย่อนะฮะ สัญลักษณ์ความเสียหายอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับแบบใหม่จะเป็นสีขาวแบบเก่าจะเป็นตัวเลขสีเหลืองนะครับตัวเลข damage นะฮะ เอฟเฟกต์คลาสสิก มืดอันนี้ไม่แสดงเลือดนะครับเวลาอยู่ในหมอกจะทำให้เรา มองเห็นศัตรูได้ง่ายกว่านะแล้วก็ โอเคแค่นี้กดออกมากด F11 ครับแล้วเราก็ ลองไปเข้าเกมดูกันนะฮะ โอเคภาพก็สวยอยู่เดี๋ยวผมก็จะทำการตั้งค่าปุ่ม ตอนขึ้นรถนะเดี๋ยวต้องรอให้ ตัวในนี้มันออกไปก่อนนะฮะ โอเค นี่ครับ ปุ่มขึ้นรถ2ปุ่มนี้นะครับผมให้เรากด ตั้งค่าปุ่มแล้วก็คลิก ขับรถ เราจะเอาเป็นอะไรนะฮะเฮ้ยมันเห็นเราเปล่าวะนะ เดี๋ยวผมกดปุ่มเลื่อนขึ้นที่เมาส์นี่คือขับรถ ส่วนลงจากรถ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม B ฮะ นี่นะครับ ปุ่มนี้มันจะซ้ำกับปุ่มช่วยเพื่อนนะครับก็ใช้เป็นปุ่มนี้ไปก็ได้ ปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ไม่แน่ใจ โอเคนี่คือปุ่มขึ้นรถลงรถแล้วก็ใครที่จะไปขึ้นโหนสลิง ขึ้นเครื่องดีดอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปนั่งตรงเครื่องดีดตรงที่โหนสลิงแล้วก็ตั้งค่าแบบนี้นะครับ โอเคนี้ก็บันทึกไว้ก่อนแล้วก็กด แสดงคำแนะนำ อันไหนเนี่ย อันนี้ปะ ไม่งานควบคุมอันนี้กดปิดไปนะครับเพราะมันจะเกะกะหน้าจอนะฮะกดบันทึกโอเค ขึ้นรถ ครับ โอเคภาพก็สวยอยู่นะครับผม แล้วก็กดปุ่ม B ปุ่ม B เอาไม่ใช่ปุ่ม B อ่ะปุ่มอะไรวะ มันต้องกดอ๋อนี่ปุ่ม B มันนั่งนะฮะปุ่ม B มันนั่ง ก็คือเราจะต้องกด ขึ้นรถ แล้วก็กดตั้งค่าปุ่มออกจากรถอ๋อปุ่ม Y โอเค กดปุ่ม Y โอเคนะฮะ เมื่อกี้หล่อนไปหน่อยนะครับ กดปุ่ม B คือปุ่มนั่งปุ่ม Y คือออกจากรถ ก็ไปตั้งค่าแล้วแต่คนถนัดเลยนะฮะ นี่ก็เป็นแบบลื่นมากครับเมาส์ไม่หลอนไม่อะไรเลยนะครับผมโอ้โดนละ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  โดนยิงนะครับตอนนี้ นี่ผมต้องจุกแล้วครับ ลุกไปหาปืนก่อนนะฮะ ตามไหม ตามไหม ไปไหนแล้ววะ หายเฉย โอเคนะครับ ก็โปรแกรมเขาก็ลื่นมากนะดูนะนี่คือ แบบลากเมาส์ยิงหัวได้แบบสบายๆเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ลงได้ว่า ใครที่ลงไปแล้วนะครับ เล่นลื่นไม่ลื่นยังไงก็ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ แล้วก็ โปรแกรมนี้มันเบามากครับ คอมไม่แรงก็สามารถเล่นได้นะฮะ ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ BlueStacks นะครับ คอมแรงๆ เปิดหลายโปรแกรมนะ เปิดโปรแกรม Steam เปิดหลายหน้าต่างครับ ก็ทำให้ lag นะ อันนี้คือโปรแกรมเขาเบามากนะครับ เปิดปิดโปรแกรมก็ง่ายนะฮะ ไม่ต้องรอ บูตอะไรมากมายนะครับผม ถ้าเป็น BlueStacks จะบูตนานมากครับกว่าจะบูตโปรแกรมขึ้นมาได้นะฮะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม